อะไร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 
เดี๋ยวนะ
ทำไม
เพลงต่อไปชื่อเพลงว่าสาวเจียงใหม่เจ้า
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ไม่แล้วเจียงใหม่นะ
เออ
ตรงกลางข้างหน้าตรงกลางเนี่ยโซนเนี้ย
เออ
กลับบ้านไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เมาเละเทะแล้ว แต่ซ้ายกับขวา
ซ้ายมือซ้ายมือ
นี่ส่งแดนเซอร์ลงไปเลยแดนเซอร์ลงไป
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงไปขวามือ3คน
เออ
ซ้ายมือ3คน
โอ้โหไม่เหลือให้ข้างหลังเลย
ไม่เหลือไม่เหลือ
โอ้โห กระจายกระจายกันหน่อยกระจายกันหน่อย
โอเคนะคะเพลงต่อไปชื่อเพลงว่าสาวเจียงใหม่
ผมว่าคนที่นี่ร้องไม่ได้แน่นอน
ฮะ
เขาไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนเลยในชีวิต
นี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ
พูดอะไรวะ
มันจะขึ้นอย่างนี้
เออ
มันจะขึ้นอย่างนี้นะ
เออ
ขึ้นไว้เฮียอะไรวะ ฟังนะขึ้นอย่างนี้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ เดี๋ยวฟังนะคะ
ทำไมฮะ
ลองได้อย่างเดียว
เออ
ถ้าไม่ดื่มเลยแล้วคออ่อนแบบนี้
เออ
ถือว่าเชียงใหม่ตกอันดับแล้วตอนนี้
ยกแก้วขึ้นมาหน่อย ตรงไหนยังมีแก้วอยู่ตรงไหนยังมีแก้วอยู่
เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ยกแก้วยกแก้วยกแก้วซ้าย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 ขออนุญาต
ไปยังไปยังแดนเซอร์ไปยังแดนเซอร์ไปแล้วเหรอ
เอางี้อันนี้
อยู่ตรงไหนวะ
อันนี้แก้วซ้ายก่อนนะคะแก้วซ้ายก่อนนะคะ
ซ้ายซ้ายซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ซ้ายก่อนนะคะซ้ายค่ะซ้ายค่ะซ้ายค่ะ พูดตรงนะ ซ้ายเหมือนตั้งใจมากินยำวุ้นเส้นอย่างเดียวเลย
โอ้ยเขาต้องไปกับรถคุยบอก
ซ้าย
ผู้เบา
ซ้ายซ้าย
ผู้เบาไม่ยกแก้วเลยผู้เบา
โอเคนะคะหมดแก้วไว้ซ้ายก่อนนะคะซ้ายนะคะซ้ายนะคะสาวเจียงใหม่ด้านซ้ายนะคะ1 2 3 วะ
ไอ้เชียงใหม่ด้วยมายกไป อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ายนี่คือมึงก็หมดแก้ว
ซ้ายหมดแล้ว
มึงหมดแก้วไปแล้ว
ขวาเดี๋ยวขวาขวาขวา
ขวาอีก
ขวา
ขวา
ขอเสียงด้านขวาหน่อยสิคะ
ไหนไหนแก้วด้านขวาแก้วด้านขวาอยู่ไหนแก้วด้านขวา โอ้ข้างโน่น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 มี กูจะเรียกผู้บ่าวอันนั้นมันภาคใต้ไม่ใช่เหรอวะ ไปไหนวะน่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พูดต่อเลยนะคะ
และแก้วมึงไม่มีแล้ว
ขวาขวาขวาแก้ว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 มาเลยลูก
โอ้โห มึงจะกินให้มันวุ่นวายทำไม
ขวาขวาขวาค่ะขวาค่ะขวาค่ะ
ไหนอะขวาแก้วไม่มีเลยอะ โอ้โหโอ้โห เอาละ
หมดแก้วนะคะหมดแก้วนะคะเชียงใหม่ ขวามือหมดแก้วนะคะ1 2 3 เฮ้ย
ขวามือหมดแก้วไป เป็นไง ขวามือก็หมดแก้วไปแล้ว
ขวามือหมดแก้วแล้ว
กว่าจะถึงข้างหลังมึงน่าจะหมดเป็นลังแล้วมึง
ฟังนะ
เออ
ถ้าช้าหายไปจากบนเวที3 นาทีหรือ5 นาที
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องตกใจ
เป็นอะไรฮะ
กูไปอ้วกค่ะ
โอ้ย ยัง
อ่ะขวาไปแล้วซ้ายไปแล้วขวาไปแล้ว
อยากได้ตรงไหนอีก โอ้ย มาเถอะ โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มึงยังไม่ นี่มึงยังไม่รอดจากขวาเลยนะ
นี่พูดตรงนะ
ทำไมฮะ
โอ้กระจิกกระจายจะให้กูแดกอยู่คนเดียว
เออ
พูดใจนะคะ
ทำไม
คนละครึ่ง เชียงใหม่โอ้ยเยี่ยมมีแก้วอย่างนี้
ทำไมมันคุ้นๆว่าคนละครึ่ง
คนละครึ่งนะ เชียงใหม่นะโอเคนะกดนะ1 2 3ปึ๊บ
โอ้โห ตอนแรกนะก่อนออกจากกรุงเทพนะคุยกันดิบดีเฮ้ยวันนี้เราเลิกเร็วเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันดูลักษณะอีนี่ไม่ไปไหนแล้ววันนี้
ไปได้นะคะแต่ไปได้แค่
แค่ไหน
ล่าง
อะไร
ไปได้แค่ล่าง
ร่างอะไรวะ
แต่ความรู้สึกอยู่ที่โรงแรม
โอ้โห
ตรงกลางเนี่ยไม่ต้องมองละ
ไม่ต้องแล้วเหรอ
คุณพี่คะ
โอ้ยมึง
คุณพี่คะ
ก็ข้ามง่ายๆทำไม
เอ้ย เอาตังค์มาให้1,000 บาท 1,000 1,000
1,000แล้วด้วย โอ้โห เดือดร้อนอย่างนี้มีตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
1,000นะ1,000นะ1,000นะคุณพี่คะ คนละ500
โอ้โหแบ่งให้เสร็จ ไอ้เหี้ยเมาแล้วเป็นเจ๊ซะด้วยสายเปย์นะมึงเนี่ย
คุณพี่ฟังนะ ดูแลดีๆนะ
ดูแลใคร
ปีหน้าหนูจะแต่งงานแล้ว
เฮ้ย แม่งเอ้ยเนี่ยเอาจริงๆนะมาดูวันเกิดเอ้ยไม่ใช่มาดูคอนเสิร์ตวันนี้นะกลับไปมีแต่ความหมั่นไส้อย่างเดียวเชื่อกูดิ
แต่พูดตรงนะคะ ไหนไหน ไหนเชียงใหม่น่ารักขนาดนี้แล้วปีหน้าแต่งงาน
ทำไมฮะ
เรียนเชิญทุกคนเลยนะคะ
โอ้โห ท่านผู้มีเกียรติทุกคนครับ
คุณพี่ดูแลดีๆนะ
ดูแลดีๆด้วย
ถ้าคุณพี่ดูแลหนูไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าบ่าวจะจัดการพี่นะคะ
มึงให้จังหวะมึงจัดการตัวเองให้ได้ก่อน เต้นยังไม่ตรงจังหวะเลยเจ้าบ่าวมึงอ่ะ